กอดกอดกอด
รักกัน
กอด
คิดถึงกันนะคะโอ้น้องดูดูดูมือเล็กๆอ่า
กอด กอดกอด กอดละ กอด
จ้าเออรู้กันแล้วนะคะรู้กันแล้ว
เนี่ย
มีน้องแล้วนะแม่บอกน้องครีมมีน้องแล้วนะ เอ็กเอ็กจะเปิดเดือนอนุนี่ละ บอกหาแม่ลิลินละ อ่ะพ่อ
อู้เร็วแท้จุดทางเรียบมาเลย เห็นไหมวะ ออกมา จะไปใกล้เลย ออกไปไปไหน
จะได้พาน้องเดินด้วยแม่ลินก็จะได้เดินด้วยนะคะ นี่ คันจ้า คันเอ้ยได้ออกมาข้างนอกเป็นยังไงบ้างลูกสดชื่นไหมคะ เออ
เอามา น้ำกินน้ำกินน้ำ
<laughs> ห้ามือน้อยๆ
มันเป็นเปล่าเยอะ
อ่ะช่วย
นักขุดเจาะมาแล้ว
ๆนักขุดเจาะค่ะอีกคนเจาะอีกคนหนึ่งช่วยตะกุย
มาเห็น
อ่ะ ดำโชว์แล้วค่ะ
เออ
<laughs> ดูน้ำนี่คึกนะคึกมาก ลิลินเขาบอกว่าแม่ลิลินจะขอทำสปาโคลนก่อนหนูไม่ต้องกวนแม่นะ อ่ะแม่จะทำสปาโคลนก่อนให้แม่ดูแลตัวเองหน่อย <laughs> เออก็ก็ก็ชน ชนแหลกโอ้รู้จักเล่นสายยางแล้วไม่รอดแล้วนะต่อไป
ให้เล่นให้เล่น
พ่อเปิดน้ำขึ้นอีกวะเอ็กพ่อจะป้าจะฉีดน้ำไออาบน้ำให้แม่ลินลิน
กล้องหา
ฮะ
กล้องให้หนึ่งกล้องจุด
อืม โอ้ รอดพ้น โอ้ยอย่ามานะอย่ามานะอย่ามานะอยากไปแล้ว ขวา เอามาหาแม่ทำไมแม่ไม่อยากเปียก
อ่าดิน ไปไปพอแค่นี้แหละ ไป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  เลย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 
โอ้
มามามา
ใส่เกียร์ถอยหน่อยลูกใส่เกียร์เบรกหน่อยใส่เบรกหน่อยใส่เบรกหน่อย
ไปเลย เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เข้าไปเลยเหรอวันนี้
เออเข้าไปเลย
อ่ะวิ่งในบ้านวิ่งในบ้าน
ไปไปไป
อ่ะเข้าไปค่ะ อ่ะเข้าไปเข้าไป
กันเลือกเสียงในหยุดกันเลย
อ่ะเข้าไปค่ะเข้าไปค่ะ
ไป
อ่ะแม่ก็เรียกนะมาทางนี้มาทางนี้ตามแม่มาทางนี้ตามแม่มาทางนี้เอออย่าเพิ่งหลงทางตามแม่มาทางนี้ นี่ นะทุกครั้งนะอาบน้ำเสร็จต้องมาเพิ่มพลังนะคะ อาบน้ำเสร็จต้องมาเพิ่มพลังตลอดเลยนะคะ
อันนี้ถูต้นหน่อยวะละดินนี่ละถูหน่อย ดินมา ถูก่อนถู มาไป มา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  มา มา มาถูแล้วถู ผมให้ลูกกินนมก่อนนะกินกินกินนะ โอ้ยหนูก็โยมไม่โยมใครเลย
ขวัญบอกว่าขอหนูเพิ่มพลังก่อนค่ะแม่ งั้นหนูไม่มีแรงเล่นนะคะ โอ้โอ้ โอ้ทางนู้นเออ นี่ตรงไหนก็ได้ค่ะให้หนูกิ้งก่อน ให้หนูกิ้งซ้ายก่อนค่ะแม่ นี่มาแล้วนะคะ เฮ้ยจอมขวัญเฮ้ยแม่ดันน้องออกแม่ดันน้องออกเออเออแม่ดันน้องออก
ครีมมาเข้ม
แม่พาน้องออก อ่านะคะ จับมือน้องหน่อยลูกจับมือน้องหน่อยอ่ะจับมือน้องหน่อยให้น้องจับมือหน่อย ให้จับมือหน่อยจับมือหน่อยโอ้จะไปหาแม่อย่างเดียวนะคะน้องคี อ่า จอมขวัญจับมือพี่คิมหน่อยลูก <laughs> หนูยังสับสนนะน้องครีมน้องน้องบอกว่าหนูยังสับสนอะไรคะพี่ครีมเหรอคะ ฮะจอมขวัญยังงงนะคะจอมขวัญยังงง อ่านะ แม่จ๋ารักหน่อยกอดหน่อย มีการขนองเนี่ย อ่ารักหน่อยรักหน่อยสายตา โอ้ยทำไมหนูเป็นช้างแดงอย่างนั้นคะลูก โอ้อันนี้มาเพิ่มพลังอันนี้กลัวอะไรมาเพิ่มพลังอย่างเดียวนะคะ เด็กจอมขวัญ
เจ็บจี๊ดนะเจ็บ เจ็บจี๊ดนะเจ็บจี๊ดนะ
โอ้หนีพี่หนีน้อง
เจ็บจี๊ดนะเจ็บจี๊ด
ดูมา
เจ็บจี๊ดนะ
อ่า ขวัญดูขวัญ จอมขวัญพี่คิมอยู่นี่ลูก เอาพี่คิมอยู่นี่ค่ะแม่ก็จะดันน้องไปก่อนนะคะเอามาทางนี้มาทางนี้ก่อนมาทางนี้ก่อน เอามาทางนี้ก่อนค่ะจอมขวัญดูพี่คิมเอาพี่คิมก็ใช้ย่อยนะคะเรียกน้องกลับมาละมามาเล่นกับพี่ก่อนค่ะ เอามาเล่นกับพี่ก่อนอย่าพังคอกด้วยคิมอย่าพังคอกด้วยลูกเด้อ <laughs> ทางนู้นเชื่อฟังแม่นะวันนี้เป็นเด็กดี วันนี้เป็นเด็กดีเชื่อฟังแม่ค่ะ เออทางนู้นวนรอบแล้วทางเข้าอยู่ไหนเนาะพ่อแอด จอมขวัญมามาพี่คิมไปแล้วลูก โอ้โหอ้อนแม่ค่ะยังไงก็รักเหมือนเดิมนะคะ อ่าเออดูค่ะจะหาทางเข้ามาให้ได้นะพี่สาว พี่คิม ทางนี้ไม่สนนะคะ กิ้งก่อน เอ้ยกิ้งสายก่อนเตือง ขวัญจ้า หาพี่คิมหน่อยเร็วพี่มาแล้วนะขวัญจอมขวัญจอมขวัญพี่คิมมาแล้วค่ะจอมขวัญเออกลิ้งก่อน จอมขวัญพี่ครีมมาแล้วนะ ไม่สนนะไม่สน อ่าโอเคค่ะแม่แม่ก็ให้น้องครีมวนอยู่ตรงนี้นะคะ อยากไปหาน้องเดี๋ยวน้องโตกว่านี้ก่อนนะลูกสาวตาหวานเป้งๆอยากให้ให้น้องโตกว่านี้ก่อนนะคะอู้สายตานะคะ สายตาบ่งบอกว่า อยากเข้าไปเล่นกับน้อง อยากไปหาแม่นะคะ
ขวัญแล้วขวัญแล้วหาพี่กินหน่อยขวัญเร็วแล้ว
แล้วแม่ก็เรียกดีจังเลยนะคะ
ขวัญนี่ขวัญขวัญเจ้าขวัญแล้ว ไหน
วันนี้หนูเป็นเด็กดีเชื่อฟังแม่ค่ะ
ลิ้นมานี่นะลิ้นมาเร็วเร็ว
อ่า
อันนี้ฮะฮะ ฮะ ฮะ อันนี้นะ
เรียกแล้ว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 จับหน่อยจับหน่อยนิดนึงนิดนึงจับหน่อยค่ะเออ จับหน่อยจับหน่อยอ่ะรักกันกอดน้องกอดน้องกอดน้องอ๋อยังนะยังกล้ากล้ากลัวกลัวนะคะ เออ
อ๋อเออ
อ่ะรักกันคิดถึงกันคิดถึงกัน
กอดน้องเลยลูกจุ๊บน้องมาแล้ว
ดูสายตาดูสายตา สายตาจอมขวัญนะแบบเห็นแต่ลูกกระตา <laughs> อ่าอ่า หนูรักพี่ครีมนะให้หนูโตก่อนค่ะ แม่ลูกคุยกันนะแม่ลูกคุยกัน
ปืนนี้เป็นปืน กลัวให้คนกลัว
โอเคค่ะแม่แม่ค่ะ ชมความน่ารักกันเพียงเท่านี้นะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแม่แม่ไหนโอ้อันนี้มาอ้อน
จุ๊บน้องหน่อยจุ๊บน้อง จุ๊บน้องหน่อยจุ๊บน้องหน่อย จุ๊บไปจุ๊บไปจุ๊บ
อันนี้อ้อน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 
จุ๊บไปจุ๊บ
อ้อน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  อ่า ไหนไหน
มา
ไหน จับมือหน่อยค่ะพี่คิม โอเคค่ะแม่แม่จ๋าก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆได้นะคะ สวัสดีค่ะ